สวัสดีครับทุกคน เคยสงสัยไหมว่าสัตว์อะไรที่น่ารักที่สุดในโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จัก10อันดับสัตว์ที่น่ารักที่สุดที่จะทำให้คุณใจละลาย ไปดูกันเลย เริ่มกันที่ meerkat เจ้าตัวเล็กจากแอฟริกา ที่มีพฤติกรรมเป็นเอกลักษณ์มันจะยืนสองขาเพื่อสอดส่องอันตรายให้ฝูง เป็นสัตว์สังคมที่รักครอบครัวเอามากๆ พวกมันอยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่และช่วยกันเลี้ยงลูกของสมาชิกในฝูง ดูสิ น่ารักสุดๆ panda แดง แม้จะชื่อ panda แดง แต่จริงๆ แล้วมันเป็นญาติกับแรคคูน ด้วยขนนุ่มๆสีแดงลายหางสวย และท่าทางขี้เล่นสุดๆ panda แดงเป็นสัตว์ที่รักต้นไม้มาก มันใช้เวลามากกว่าครึ่งวันบนกิ่งไม้ แต่ยังใช้หางฟูๆของตัวเองเป็นผ้าห่มกันหนาวอีกด้วย แล้วนี่ล่ะ Fennec fox จิ้งจอกตัวจิ๋วจากทะเลทรายซาฮารา มีหูที่ใหญ่มาก หูของมันไม่ได้มีเอาไว้แค่ฟังเสียงเท่านั้น แต่ยังช่วยระบายความร้อน นอกจากนี้ fennec fox ยังเป็นสัตว์ที่กระฉับกระเฉงสุดๆ มันสามารถกระโดดได้สูงถึง 60 เซนติเมตร แม้ตัวจะเล็กแค่ไหนก็ตาม นี่คือเจ้าหมีขี้เซา Koala ที่ใช้เวลามากกว่า 18 ชั่วโมงต่อวันไปกับการนอน ทำไมล่ะหรอ ก็เพราะอาหารหลักของมันคือใบยูคาลิปตัส ซึ่งให้พลังงานต่ำ Koala จึงต้องใช้ชีวิตแบบประหยัดพลังงานสุดๆ มันจะดูง่วงๆ แต่ก็น่ารักจนอยากจะเข้าไปกอดเลยใช่ไหมล่ะ กระต่าย ตากลมโตหูยาว และขนนุ่มสุดๆ เป็นสัตว์ที่แสดงอารมณ์ผ่านภาษากายได้ดี เช่นเวลามีความสุข มันอาจจะกระโดดพุ่งขึ้นกลางอากาศ น่ารักขนาดนี้ใครจะอดใจไหว ลิงลมมีดวงตากลมโตที่ดูน่ารักจนใจละลาย แต่รู้ไหมว่ามันเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไม่กี่ชนิดที่มีพิษ ลิงลมสามารถผลิตสารพิษจากต่อมบริเวณข้อศอกและใช้มันป้องกันตัวจากนักล่า ถึงแม้ว่ามันจะดูน่ารักแค่ไหนก็ตาม ก็อย่าเข้าไปจับมันสุ่มสี่สุ่มห้าละกัน เจ้าอุงอุงแมวน้ำ พวกมันเป็นนักว่ายน้ำตัวยง สามารถดำน้ำได้มากกว่า 30 นาที แมวน้ำมีขนปุยที่ช่วยกันหนาว และมันจะใช้เวลากลิ้งไปมาบนชายฝั่งอย่างขี้เล่นสุดๆ ใครเห็นก็อยากเข้าไปกอด panda ยักษ์ เจ้าหมีอ้วนจอมซุ่มซ่าม ด้วยนิสัยขี้เล่นและท่าทางโกโก้ของพวกมันเป็นที่รักของคนทั่วโลก ยังเป็นนักกินตัวยง เพราะ panda ใช้เวลามากกว่า 12 ชั่วโมงต่อวันในการกินไผ่ สุนัขเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ไม่ว่าคุณจะชอบสายพันธุ์ไหนน้องหมาก็พร้อมจะรักคุณแบบไม่มีเงื่อนไข พวกมันสามารถอ่านอารมณ์ของเจ้าของได้ และมันจะพยายามทำให้เจ้าของมีความสุข และใครเป็นทีมน้องหมาบ้าง และอันดับที่ 1 ก็คือแมว สัตว์ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และความลึกลับ ทั้งขี้อ้อน ขี้เล่น และบางทีก็หยิ่งนิดๆ แต่ไม่ว่ายังไงเราก็อดใจไม่ไหวที่จะหลงรักเจ้าเหมียว เป็นยังไงกันบ้าง มีสัตว์ตัวไหนที่คุณคิดว่าน่ารักที่สุด หรืออยากให้จัดอันดับอะไรอีก คอมเมนต์บอกเราได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย